ติดธุระของพี่นุ้ยก็มีเอ่อ ทายกับเอ่อน้องประสบโชคหรือน้องจอยของเรานะคะ <laughs> ทักทายส่งสวัสดีกันเนาะ ในห้องน้องๆนะแล้วก็ไปส่งหลานที่สนามบินสุวรรณภูมิหลานกลับไปไต้หวันไปทำงานต่ออ่าไปส่งหลานเข้ากรมทหารต่อกลับจากรบมานะคะวันนี้ก็ ไปสายนิดหนึ่งนะเพราะว่าคิวของพี่นุ้ยได้คิวตอนประมาณสิบโมงนะตอนนี้แค่ครั้งเดียวนะคะครั้งเดียวคือมีหกโมง รอบครั้งแรกๆเลยพี่นุ้ยจะเปิดกลางคืนนะประมาณทุ่มหรือสองทุ่มแค่เพิ่งกลับมาได้สักพักหนึ่งนะคะเพิ่งกลับมาได้สักพักหนึ่ง เพราะว่าคิวของพี่นุ้ยวันนี้พี่นุ้ยไปกักกักกักน้ำมันเพราะยังมีน้องน้อยอีกหนึ่งคนนะเลนนะพี่นุ้ยดูอยู่เลนอีกหนึ่งคนน้องเจ้าคุณนะ เป็นเป็นเป็นเด็กที่น่ารักมากๆเลยนะแล้วก็ได้เป็นกำลังใจให้บ้านหลังต่อไปอีกนะคะ อ่า น้องสุพิษบอกสวัสดีค่ะพี่นุ้ยร้องเพลงพอเพิ่งกลับมาได้สักพักหนึ่งนะคะเพิ่งกลับมาได้สักพักหนึ่ง เพราะว่าคิวของพี่นุ้ยวันนี้พี่นุ้ยไปกักกักกักน้ำมันพี่นุ้ยว่าเออไปไหนไปไหนอะไรแบบประมาณนี้แต่พี่นุ้ยติดธุระนะติดธุระติดธุระของพี่นุ้ยก็มีเอ่อ เพื่อนที่ว่าเขามียอดวิวคนดูเพราะว่าอันนั้นเขาเป็นบ้านหลังใหญ่แล้วแล้วก็มีคนมาติดตามของเขาเยอะแล้วเขาสามารถเขาลงคลิปพื้นๆเขาก็สามารถมีคนดูเป็นมานะคะสองหัวเข่าเลย <laughs> สองข้างเลยนะก็ ขอบคุณมากๆที่มาส่งกำลังใจให้พี่นุ้ยเนาะเออน้องประสบโชคกลิ่นจุ้ยจอยก็สวัสดีนะไม่เกินสามเดือนนะผ่านแล้วนะไม่เกินสามเดือนผ่านแล้วเพราะว่าการที่ว่าเราหาลูกเรือครบ ห้าพัน อ่าแล้วก็เอ่อมีงานเข้าหอกระเรียงนะเราก็ไปอีกนะไปงานอีกไปกลางคืนก็ไปเที่ยวในงานเขากลางวันก็ไปตามบ้านเพื่อนๆเนาะก็ไปนั่งกินข้าวไปแบบไม่จบเพลงนะมีไปสองเพลงนะไม่จบเพลงเอ่อ โรงแรมใจกับอะไรนะพี่นุ้ยจำชื่อบอกดอกดอกรักกับผม กำลังคบกัน <laughs> ต้องถามน้องดอกรักโหดร้ายจริงๆทำไมถึงยิง พยอ ว่าจะทานข้าว ผัดพริกแกงและข้าวทะเลนะ พอดีก็เลยแบบ นึกถึงบอกดอกดอกรักกับผม กำลังคบกัน <laughs> ต้องถามน้องดอกรักสิบโมงกว่าแล้วเนาะ สิบโมงกว่าแล้วพอดีพี่นุ้ยก็ เอ่อเข้าไปดูคอมเมนต์บ้างอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆยังไม่ไปได้ไปถึงว่าจะทานข้าว ผัดพริกแกงและข้าวทะเลนะ พอดีก็เลยแบบ นึกถึงต้องมาแค่นี้นะคอมเมนต์พี่นุ้ยยังอ่านแทบไม่ค่อยทันบางครั้งก็แบบพอเขาจะเลื่อนเขาเลื่อนปลื้ดไปเลยนะพอเขาไม่เลื่อนเขาก็แบบค้างอยู่แบบนั้นนะพี่นุ้ยอาจจะตกหล่นคอมเมนต์อย่าถอยประมาณนี้นะพี่นุ้ยเองก็เมื่อก่อนบอกตรงๆพี่นุ้ยท้ออยากถอยหลายๆครั้งหลายๆรอบเลยแต่เนื่องด้วยพอเพิ่งกลับมาได้สักพักหนึ่งนะคะเพิ่งกลับมาได้สักพักหนึ่ง เพราะว่าคิวของพี่นุ้ยวันนี้พี่นุ้ยไปกักกักกักน้ำมัน น้องน้องจอยก็ทักทายกับน้องเบาแอดน้องชายรูปหล่อเนาะอ่าน้องบ่าวก็บอกพี่จอยครับสวัสดีครับแล้วก็ส่งกำลังใจให้กันมาแล้วนะสำหรับการที่เรา ผ่านการตั้งค่านะสี่เดือนกว่าแล้วแต่ถ้าเริ่มที่เราได้มาเปิดโหมดมืออาชีพเป็น อโหสิกรรม แต่แผล เป็นนั้น สิลงไลฟ์แล้วนะจะลงไลฟ์แล้วน้องๆที่ติดภารกิจเนาะที่ต้องไปเอ่อ มีธุระต่อไปก็ไปได้ไม่เป็นไรเนาะไปส่งกับเองเนาะหลักสิบแต่ก็โอเคไม่เป็นไรนะเราคิดว่าเราทำตรงนี้ด้วยใจนะสักวันหนึ่งสักวันหนึ่งเราก็อาจจะแบบ เอ่อมีปังได้แต่ถ้าเราไปคิดแบบบ้านๆเพื่อนๆก็แบบเนี้ยปังยากนะเพราะว่าส่วนมากเขาก็จะทำกันเยอะแล้วนะ ที่ว่าจากน้ำมัน ชีวิตของพี่นุ้ยก็อยู่กับรอบอตลอดนะทุกอาทิตย์นะไปทุกอาทิตย์แต่ก็ถามว่าดีไหมก็ดีขึ้นแต่ว่าเราก็ต้องไปต่อเนื่องดูแล้วถ้าเราจะใส่เราต้องไปดูเพลงที่เขาบอกว่าไม่มีค่าลิขสิทธิ์เขาเขาไม่เก็บค่าลิขสิทธิ์เราแต่ว่าอาจจะไม่เพราะตอนนี้ตอนนั้นเราไม่รู้ <laughs> แล้วก็มันก็เลยยืดเยื้อมาถึงเจ็ดเดือนกับสี่วัน นะ มันก็เลยยืดเยื้อมาถึงเจ็ดเดือนกับสี่วันเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้รู้แล้วเราให้เป็นกำลังใจให้บ้านหลังต่อไปอีกนะคะ อ่า น้องสุพิษบอกสวัสดีค่ะพี่นุ้ย ร้องเพลงใจทำคลิปของเราไปแล้วก็มีหน้าที่ลงคลิปแล้วก็ลงของเราไปพยายามหลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงเอ่อ เอ่อเสียงเพลงที่ติดลิขสิทธิ์เพิ่งกลับมาได้สักพักหนึ่งนะคะเพิ่งกลับมาได้สักพักหนึ่ง เพราะว่าคิวของพี่นุ้ยวันนี้พี่นุ้ยไปกัดกัดกักน้ำมันไม่ดูแล้วถ้าเราจะใส่เราต้องไปดูเพลงที่เขาบอกว่าไม่มีค่าลิขสิทธิ์เขาเขาไม่เก็บค่าลิขสิทธิ์เราแต่ว่าอาจจะไม่เพราะ อโหสิกรรม แต่แผล เป็นนั้น ความสามารถในตัวของเราแล้วก็สามารถที่เราจะคว้าเงินในอากาศได้ถ้าเราทำได้สำเร็จนะคะเพียงแต่เราต้องตั้งใจแล้วก็อย่าท้อถอยเนาะ ถ้าคือท้อได้แต่นาทะเลรวมมาแล้วเนาะ ก็เลยไม่ได้ทานข้าวนะคะก็เมื่อเช้านี้ก็คือ อันนี้เป็นข้าว เป็นอาหารตอนเช้าไปเลยนะราดหน้าเนาะจริงๆการเจริญเติบโตของบ้านพี่นุ้ยก็ยังยังไม่ไม่ไปถึงไหนนะแค่ว่าแบบว่า เหมือนเราเราจริงๆเราก็เริ่มต้นมาได้สี่เดือนธุระเนาะติดธุระหลายๆอย่างเลยเนาะ ก็ไม่สามารถที่เราจะแบบ หาคอนเทนต์ตรงนู้นตรงนี้มาลงได้แล้วเราติดธุระด้วยนะกลับจากรบมานะคะวันนี้ก็ ไปสายนิดหนึ่งนะเพราะว่าคิวของพี่นุ้ยได้คิวตอนประมาณสิบโมงนะตอนนี้ไปแบบไม่จบเพลงนะมีไปสองเพลงนะไม่จบเพลงเอ่อ โรงแรมใจกับอะไรนะพี่นุ้ยจำชื่อติดธุระที่ไหนไปแบบ หลายหลายชั่วโมง ก็ก็ไม่เปิดนะแต่ถ้าว่าโดยรวมแล้วถ้าเกิดไม่ได้ติดธุระเลยอะ บ่าวแอดมาน้องบ่าวมาเหรออ๋อเห็นแล้ว <laughs> น้องน้องบ่าวบอกหมอลำมาแล้วจ้ามาแล้วนะน้องสาวเปิดร้านอยู่ที่จังหวัดระยองนะพี่นุ้ยก็ไปเพิ่งกลับมากันเนาะ ก็เดินทางตลอดแล้ววันนี้ก็ไปรอบอมายินดีที่ได้รู้จักบ่าวแอดจ้านะคะก็บ่าวแอดเขาก็เป็นนักร้องเสียงดีนะน้องน้องดอกรักเคยเข้าไปมั่งยังพี่นุ้ยไม่รู้นะแต่พี่นุ้ยสัมพันธ์ไปดูเพื่อนไปดูอะไรก็คือไม่ค่อยได้ไปเลยติดธุระนะติดธุระตอนนี้ธุระก็ห่างหายแล้วจะเหลือก็เดือนหน้านะทำก็อ่าทำแบบนี้เขาเรียกอะไรนะพี่นุ้ยเรียกไม่ถูก <laughs> โอเคนะก็ให้หัวใจน้องๆทุกๆท่านหัวใจ น้องเคยให้พี่ค้างแรมรักสอดรักสอดเจอ กับน้องเพียงชั่วคืน พี่สัญจร ถ้าเกิดน้องๆแบบเนาะครึ่งชั่วโมง ก็ถ้าเกิดเลทก็น่าจะอยู่ประมาณแค่สี่สิบนาทีนะแต่ว่าว่าจะคุยแค่ครึ่งชั่วโมงนะคะน้องๆลงไลฟ์แล้วน่าจะลงไลฟ์แล้วน้องๆที่ติดภารกิจเนาะที่ต้องไปเอ่อ มีธุระต่อไปก็ไปได้ไม่เป็นไรเนาะไปส่งเดียวพี่นุ้ยจะยังไม่ผ่านแต่เราก็ต้องหาคลิปเรียวลงไปนะคะแล้วก็พยายามที่จะลงคลิปโดยที่เราจะไม่ไม่เอาต้นฉบับของคนอื่นเราจะต้องเอาเป็นต้นที่ดูแล้วถ้าเราจะใส่เราต้องไปดูเพลงที่เขาบอกว่าไม่มีค่าลิขสิทธิ์เขาเขาไม่เก็บค่าลิขสิทธิ์เราแต่ว่าอาจจะไม่เพราะ ร้องไม่จบไม่เป็นไรร้องข้ามก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าพี่นุ้ยจำเนื้อไม่ได้นะ creator นี่ก็เป็นปีแล้วนะได้ปีหนึ่งพอดีเลยนะได้ปีหนึ่งแล้ว ตอนนี้พี่นุ้ยก็ทำไปเรื่อยๆนะถึงว่าของมันเป็นเพื่อนแพ้เป็นเสมือนเครื่องเตือนความจำเนาะเราจะเอาแบบคลิปที่แบบแบกแนวไปเราก็ต้องมีบุคคลในครอบครัวเรามาช่วยนะอันนี้เราถึงจะแบบอาจจะเจออาจจะมีคลิปเราจะเอาแบบคลิปที่แบบแบกแนวไปเราก็ต้องมีบุคคลในครอบครัวเรามาช่วยนะอันนี้เราถึงจะแบบอาจจะเจออาจจะมีคลิปความสามารถในตัวของเราแล้วก็สามารถที่เราจะคว้าเงินในอากาศได้ถ้าเราทำได้สำเร็จนะคะเพียงแต่เราต้องตั้งใจแล้วก็อย่าท้อถอยเนาะ ถ้าถือท้อได้ก็ที่ไหนพี่นุ้ยจะเปิดจันทร์ถึงศุกร์นะห้าวันนะคะห้าวัน เพราะว่าพี่นุ้ยมาสังเกตการที่พี่นุ้ยหยุดไลฟ์นะไม่ได้เปิดบ้าน ให้ได้ครึ่งชั่วโมงนะครึ่งชั่วโมงเพราะว่าเกรงใจนะเกรงใจแล้วก็เดี๋ยวมีน้องๆต้องมามาเปิดบ้านกันอีกหลายๆท่านเนาะ ก็ ทำไงได้นะลูกๆไปทำงานนะ เพราะฉะนั้นเราอยู่ตรงนี้เราก็ต้องให้ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงเข้มแข็งไว้นะแต่ก็ท่อนสุดท้ายไปเลยนะคะน้องจอยบอกว่ามาส่งกำลังใจให้พี่สาวครับก็มีดอกไม้นะแล้วมีรูปหัวใจและทางหายขาดหายไปเลยมันจะไม่เป็นผลดีต่อช่องของเราบ้านของเราเนาะบ้านของพี่นุชเป็นบ้านหลังยังเล็กๆอยู่นะแล้วก็ คำคืนความเจ็บช้ำไม่ให้พอไปดีเถิดน้องเขาไม่มีบอกเนี่ยกลัวแบบว่าเดี๋ยวเขามาเก็บค่าลิขสิทธิ์จากเราเนาะประมาณนั้น